ครับเคสนี้สำหรับเคสนี้เป็นตัวอย่างของเคสแก้ที่หมอจะเป็นแก้ซิลิโคนเหลวนะครับ คนไข้ไปฉีด ที่คลินิกนะครับประมาณสัก 6 ปีก่อนนะครับ นานมาแล้วนะครับ ก็ 6 ปีก็เริ่มไม่สลายไป แล้วก็ 2 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีการโตผิดรูปนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีบริเวณนี้ก็จะโตนะครับ โตเป็นก้อนๆนะครับ หมอพลิกเข้าด้านในนะครับ ก็จะเป็นการฉีดโตเข้ามาด้านเยื่อบุตรงจุดๆนี้คือสิ่งที่หมอจะต้องตามลงมาแก้ซิลิโคนเหลวนะครับ นอกจากนั้นเคสนี้มีความยุ่งยากนะครับ ในแง่อีกแง่หนึ่งก็คือตรงกลางนะครับ ตรงกลางนะครับ มีการยู่เนื้อยู่หวังเข้าไปด้านใน อันนี้หมอต้องงัดผิวหนังขึ้นมานะครับ จัดเรียงเนื้อเยื่อบริเวณนี้ใหม่ นะครับ เพื่อให้ได้ทรงปากที่สวยงามนะครับ อันนี้เราไม่ได้เน้นแค่แก้อย่างเดียว เราต้องเอาความสวยงามเข้ามาด้วย นะครับ เคสนี้มีความแก้ค่อนข้างยาก ส่วนที่นูนๆพวกนี้ หมอก็ต้องทำให้มันเรียบลงนะครับ เคสนี้ต้องแก้ทั้งรอยนูน รอยยู่ รอยหวำนะครับ เข้ามาแก้ด้านในเยื่อบุ ด้วยนะครับ